ทุกคนรู้ไหมคะว่าเราสามารถสร้างรายได้จากเฟซส่วนตัวได้แล้วนะ แล้วก็สามารถยิงแอดโดยใช้เฟซส่วนตัวได้ ก่อนอื่นเราต้องมาเปิดโหมดมืออาชีพก่อนค่ะ ไปดูกันวิธีการทำ วิธีการเปิดโหมดมืออาชีพนะคะ ทุกคนเข้ามาที่จุด 3 จุดค่ะ หน้าเฟซของเรา หลังจากนั้นนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ ทุกคนจะเห็นคำว่าเปิดโหมดมืออาชีพกดเข้าไปเลยค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นกดคำว่าเปิดเลยค่ะ จะเปิดสร้างรายได้ได้นะคะ ตรงนี้แล้วเราก็ใส่ข้อมูลของเราให้เรียบร้อย อ่ะมาดูกันว่าโหมดนี้นะคะ มีประโยชน์ยังไงนะคะหนึ่งเลยจะเป็นเกี่ยวกับโหมดเขาจะมาแนะนำเกี่ยวกับโหมดมืออาชีพว่าทำอะไรได้บ้างเป็นร่วมเป็นครีเอเตอร์กลุ่มเป้าหมายช่วยให้ผู้คนค้นพบนะคะ ก็คนก็จะเห็นโปรไฟล์เรามากขึ้น อันที่ 2 คือการสร้างรายได้ มาดูกันว่าสามารถสร้างรายได้โดยเฟซส่วนตัวเนี่ยสร้างยังไงได้บ้างนะคะ ให้ทุกคนกดไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพนะคะ หลังจากนั้นนะคะ กดที่ Get Started อ่ะแล้วเลื่อนลงมาตรงการสร้างรายได้ค่ะ กดเข้าไปที่การสร้างรายได้นะคะ ซึ่งการสร้างรายได้เนี่ยก็มีหลายรูปแบบมากเลยนะคะ การสร้างรายได้จาก Facebook มีอยู่ 4 ช่องทางด้วยกันคือ 1 การส่งดาว 2 โบนัส 3 โฆษณาใน stream และ4นะคะโปรแกรมสมาชิก ซึ่งเราก็ต้องสร้างวิดีโอเพื่อให้โฆษณาเนี่ยมาลงนะใน Facebook ส่วนตัวของเรา เปิดรับรายได้ของ Facebook เนี่ยเขาก็มีเงื่อนไขเหมือนกันนะคะ ทุกคนต้องมีผู้ติดตามอะไรเท่าไหร่ยังไงต้องไปศึกษากันนะคะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยสามารถยิงแอดโฆษณาบน Facebook ส่วนตัวได้นะคะ ทุกคนสามารถขายของและยิงแอดบน Facebook ส่วนตัวได้เลย ซึ่งสะดวกสบายมากๆ ดีขึ้นเลยนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ krutamtv ด้วยนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์ให้ krutamtv ด้วยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ